ซิกฮาร์ดให้วันชัยวันชัยสายเปิดจัดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อู้จังหวะยิงเสาแรกของวันชัยจารุนงคลานครับกรพัฒน์ปัดไม่ออกครับโดนไปแล้วครับ BG ปทุมครับตามหลังศูนย์หนึ่งครับ
โอ้ก่อนหน้านี้เกือบได้ประตูขึ้นนำครับ แต่ว่าจังหวะนี้ได้นำเลยนะครับโปลิศเทโรเอฟซีจากลูกยิงของวันชัยจารุนงคราญครับ ดูบอลไหลมานะครับของกสิดิตซิกฮาร์ดไหลมาวันชัยครับกระชากมาในกรอบเขตโทษแล้วกดด้วยเท้าซ้ายครับ บอลเนี่ยครับเบียดเสาแรกครับพยายามที่จะพุ่งปัดแล้วนะครับกรพัฒน์นารีจันทร์แต่ก็ปัดไม่อยู่ครับดูบอลแรงมากครับวันชัยยิงพุ่งดีเหลือเกินครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สิบสี่โปลิศเทโรเอฟซีขึ้นนำ BG ปทุมยูไนเต็ดไปก่อนแล้วครับ
ลูกนี้จริงๆก็ไม่มีใครยืนบังด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของทางกรพัฒน์นะครับ ได้รับโอกาสลงสนามแทนชัดชัยบุตรพรหมนะครับแต่ว่า จังหวะนี้ ปัดพลาดนะครับ เอาละครับทีม